ได้เหรอ
สวัสดีค่ะอยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะโอ้มอคคอรี่ตาชา
โอ้ยก็จำไม่ได้แล้วเนาะจนข้างมืด จนข้างมืด จน
น
แต่
น้ำมันก็จนโห
หอมมาก
เสือ
น้ำมนต์หันหัวขวัญละกะบ่ได้หัวขวัญดอกตกใจก่อน
ไม่ครั้งแรกที่รับสายย่าเป็นคนรับ ค่อยโทรไป
ใช่ ใช่
ย่าเป็นคนรับสายแล้วย่าไม่ยอมพูด
ทำไมย่าเสียงมันหล่อเกินไปเหรอย่า
เออ
ไม่เพราะว่ามันมันไม่เห็นมันคุ้นมันโทรเบอร์ไง
อืม
โทรเบอร์
มันขึ้นชื่อไหมลุงได้เมมไว้ไหม
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ไม่ได้เมมอะไรเลย
เออเออลุงเมมไว้แต่ว่า
สวัสดีค่ะ
ย่าไม่ได้เมมไว้เออ
ใช่ไม่ได้
อืม
ค่อยเอาเบอร์ลุงโทรไปไงถ้าเอาเบอร์ตัวส่วนตัวเดี๋ยวย่าจะต้องรู้หรือปุ๊จะต้องเห็นไง
โอ้ย
เสือ กินบรอกโคลีโชว์หน่อยสิ
มาที่บ้านคอยมันย่อลง
เออ
ร้อน
<laughs>
เพิ่งเอาออกมา โอ้ย โอ้ยทำไมมันงามขนาดนี้ดูก้านมันดิ้
โอ ใครลวกบรอกโคลี่
โอ้ยงามงามงาม
อืม
ตาชาญทำไมมันน่ากินขนาดนี้
โอ้ย บ่ได้ถ่ายดอกค่ะ
อันนี้ที่มาใส่เอาค่อย้นี่
โอ ย
นี่
<laughs> เอามุมต่ำเนี่ยล่ะ
เออ
กินบรอกโคลีกับลูกชิ้นแทนเพราะว่าไม่มีหมูกรอบที่ตลาดวานอนคุณผู้ชม ฝากน้องปุ๊ไปซื้อบล็อกไอหมูกรอบกับว่าจะมาผัดใส่บรอกโคลีนะครับแต่มันไม่มีนะ
ให้เฮา
แล้วก็กินนี่นะลูกชิ้น
อืม โอ้โห
หมูกรอบ
เอ้ย
อือ
เป็นไงหวานไหม
หวานกรอบ
เพราะ เพราะว่าค่อยต้มค่อยใส่น้ำตาล
ละลายในปาก
ว้าย <laughs> หยอกเล่นไม่ได้ใส่อะไรหรอก
ตา ใส่แค่เกลือก็พอ
ใส่แค่เกลือ
ละลายในปากเลย
แล้วทำไมไม่ใส่น้ำล่ะ
จริงเหรอ
อืมนะครับ
เขามีน้ำ ที่ได้ล่ะมากินทำไม
อืม
ไปใครกินยังไม่ได้กินย่า
กินแล้ว
บดฟักทองมันมีเนื้อในหม้อ
อร่อยมาก อันนี้ตาแถมให้เนาะ
เสือ อร่อยขนาดไหน
อันนี้ข้าวเที่ยง
อันนี้ตาแถมให้นะไม่ได้ไม่ได้คิดตังค์นะตาคิดเฉพาะค่าฟักทองอย่างเดียวที่แม่สาครเหมาสี่พัน
อืม อืม
ฮะ
ตอน ตอนนี้ได้มาหกร้อยสิบบาทแล้ว อือหือ
เหมาตามาอีกแล้ว
เหมาสี่พันแม่สาครเหมาทั้งหมด
เหรอ
ก็ เวลาไปกกอกเราจะได้ขนมาทุกรอบทุกรอบไปเรื่อยๆเมื่อวานก็มาให้ย่าพา
อืม
โลกมืดให้ไปรับลุงเสือมาที่
ย่าพาก็ นึ่งไปวัด
พรุ่งนี้วันพระนะ
นาด่วน
โอ้ผักหอม
อันนี้ผักอะไรอ่ะ
ผักหม
ผักขม
ผักโขม
มาแม่ย่ามากินนะ
กินแล้วมันจะเป็นปั๊บอายเด้อ
มีแรงเยอะเหรอ
แรงเยอะ
เราคงได้ทำเมนูฟักทองเลยไปวัด ไปใส่บาตรตามตามทางพรุ่งนี้
มันอร่อยจริงนะปุ๊ อร่อยมาก คือค่อยเป็นคนชอบกินบรอกโคลีอยู่แล้ว ตอนทำงานอยู่กรุงเทพอ่ะเวลาพักพักกลางวันอ่ะ เราก็จะกินนี่แหละบรอกโคลีผัด มันจะแซ่บมาก
เนี่ยเขาอยากจะกินผักขมเนี่ย
อืม
มีแต่ผักต้มเจียวไม่มีนะที อือหือผักขมนี่ก็
เราไม่ได้ติดแจ่วอยู่แล้วไง
อืม
อร่อยมาก
ป้าดาไปถ่ายลุงเสือหรอบ่นะ
ไปบอก
เออ
ผู้ใด
เอ็มเอ็มเนี่ยลุงเสือ
ป้าดาบ่
แกเดินลอดไปลอดมาไปทางไหนไม่รู้
ป้าดา เดินไปเมื่อกี้นะลุงเสืออยู่นั่น
จริงบอก
เออ
อืม
ลุงเสือมาเหรอ
ลุงเสือมา
เออไป
มากับใครทำไมตอนนั้นไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มากับรถนี่แหละ
มันมากระปุกนะ
บอกเออ
เอาก็ขี่รถไปพุ่นเลยจ้ะ
จริงอ่ะ
เอาเหรอ
ลุงเสือนั่งอยู่นั่น
นั่นไงป้าดาไปพูดนุ่น
ไม่ถ่ายแล้วเราก็ปาไป
ลุงเสือมาทำอะไร
ลุงเสือมาทำปูนกับเรานี่แหละ
ผมกับแล้วบ่าย
อ๋อ
เขานัดบ่ายนะ
ตั้งไว้ได้เลยว่าลุงเสือ
ฟังได้บ่ทันได้ครบอยู่
เรียกตัวลุงเสือด่วน
ถ้าค่อยไปออกช้าไปคนนี้ก็ไม่เอาหรอกเนี่ยสุกเกินไปเนาะ
หัวเดียวบ่นี่ยา
ไปรู้
กี่หัวเนี่ย
หัวเดียว
หัวเดียวเลยเหรอ
อืม
เสือหลานค่อยกินนะ
อืม
ย่าต้องลวกก่อนถ้าผัดอย่างนั้นมันจะขม
ต้องลวกแล้วผัด
อืม
บอก
ถ้าเราผัดดิบๆอะมันขมเด้
ต้องลวกน้ำร้อนทิ้งไปก่อนละน้ำหนึ่ง
เออไงอ่ะ
คะน้าเหมือนกัน ก็จะลวกก่อน
แล้วแกงอะไรสันนิป้าแถวบ้านนี่นะแกงส้ม
แกงผักกาดจ้อ
แล้วผักกาดจอง
เออเราเอิ้นผักกาดจอ มันเรียกว่าผักกาดจอ
มีมีเล้งมาไหมแล้วค่อยจะเคี่ยวเล้งใส่
มีอยู่เล้งก็จะว่าเอามาตำเอาเอามาต้มอันนั้น
ผักใช่ไหม
ต้มใส่ฟักว่าสั่น
เออหนูจะเอาเยอะเอาแค่ตอนเดียวใครหนูได้กินหนู
บอก เขาก็เลยเออเขาก็เลยซื้อมาให้ไม่ได้
มันจะให้มันหลายๆชิ้นก็สับ
ใช่
เจ้าซับเอา
แต่ต้มแบบคือเมื่อกี้นี่เสอะได้กินผู้ละตอน
เยอะ
เพราะว่า มันใหญ่โพด
ข้าไม่เคยกินเลยนะค่อยกินแต่ฟัก
ได้กินผู้ละตอนเท่านั้น
ใส่ฟักเยอะๆ
อืม ค่อยกันแต่ฟักลูกนึงนะ
แต่เมื่อนี้ยังฟ้านะก็ได้เอาหนีเข้ากินแกงอันนี้ก่อน
อืม
ทาใส่ตัวนี้ก่อน
นี่ไง
ข้าวเหนียวปิ้ง
แจกกันเลยตามแจกกับลวกผักก่อน
โอ้ ตำแจ่วคือกับลวกผักแล้ววะเฮาสิ
ผักหมดแล้วย่า
เฮาสิกินเบิดผักแล้วนะ
ค่อยไม่ได้กินข้าวค่อยกินต้มเส้น โชคดีได้กินบรอกโคลีกับต้มเส้นเข้ากันพอดี
ป้าแต่บ้านอันนี้กระพงสโลบบ่ได้กระป๋องอันนี้ก็ดี
ของแดงใช่มันเหลือไงในถุงค่อยเทไว้ไม่ใช่เกลือ
ไหนอยู่ไหนจ้ะ
แยกไม่ออก
อยู่ไหนจ้ะกระป๋องแดงค่ะ
หน้ายาวๆน่ะเห็นไหม นั่นแหละนั่นก็ใช่ผงชูรส
แต่อันนี้นะเกลือบ่เจ้าใส่อันนี้
อันนั้นเกลือหนูสั่งหนูใส่กระปุกไว้ป้าไปออฟฟิศแล้วเสือเอามาคืนไว้ที่นี่ไง
ถือว่าวงวงหมอลำบอยสิริชัยใจเกินร้อยเขาโชคดีมากเลยนะ เมื่อคืนนี้เล่นห้วยไร่
อืม
คืนนี้ เล่นวาริสคือเดินทางแค่ชั่วโมงเดียวไปไปอีกที่หนึ่งไม่ต้องเดินทางข้ามจังหวัด
ไปวาลิตมา
ประหยัดค่าน้ำมันไป
แสดงว่าแถวนี้
ห้าหกหมื่นอ่ะ
เอ่อณเวลา ตอนนี้ หมอลำจะอยู่สกลนครเยอะนะ เมื่อคืนน่ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้คิวเยอะนะ
เมื่อคืนน่ะ ชีวิตดารานักร้องอยู่ที่ก้องห้วยไร่เป็นแสนเลย
อืม
แล้วมันทำเอวอ่อนได้ยังไงอีไผ่วัสลีน่ะ มึงเลยแล้วมันโตขี้ค้านน่ะนะ
เมื่อคืนอ่ะ ตอนเที่ยงคืนอ่ะค่อยกำลังจะนอนได้ยินเสียงพลุบุ้ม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 ค่อยก็ลุกจากที่นอนมาดูพลุเมื่อคืน
เขาจูบผู้นะใช่ไหม
ดูตรงไหนอะ
อืม
เขาจูบผู้นะ
ดูหน้าต่างบ้านอ่ะ
อ๋อมันขึ้นไหมเห็นไหม
ขึ้นเลยเห็นเลย
เหรอ
เขาจูบผู้ก้ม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 ขึ้น
เป็นหมื่นนัด
ค่อยนอน ค่อยนอนนะหัวสะเทือนเลยอะดนตรีมันเล่นอะเออ
เหรอ
อ่ะเมื่อเมื่อวานนี้ประดาเราเอามาอันนั้นมาที่เราเอาไว้ซื้อมา
หมากอะไรอีก
มากอก
เออไม่ไม่เห็นเนี่ย
มากอกเราอันนี้ความมากอกมาเราอะนะเราไว้ตู้เย็นนี่ก็
ไม่ไม่เห็น
ยังไงมากอก
โอ้ ท้องร้อง
ลูกสาวเป็นยังไงบ้างโทรหาถามหาถามไทยหรือยัง
พอแล้วแพ้เงินมันวะแพ้เงินไอ้แป้งมันวะ
เครียดลูกสาวเครียดได้รู้ผลการเลือกตั้งแล้วแอนแอดมินแอน
เครียดมากเลยตอนนี้
ก็เป็นด้อมส้มถึงกับเครียดเลย
แพ้ เออแพ้มากแพ้ไม่ แต่กรุงเทพนะเขาได้ทุกเขตมันบอก
ก็เป็นห่วงนะแอนอย่าไปจริงจังมากอย่าไปซีเรียสมาก
มันบอกว่ากรุงเทพได้ทุกเขต มันเครียดเลย
ไอ้หมิวก็ตั้งแต่บัดเห็นไอ้แอนมันเป็นน่ะ บัดนี้ เป็นแล้วบัดนี้เจ้าของก็คือสิคิดอยากเป็นคือเอื้อยได
เออ
ลางเทื่อมันก็ว่าหนูเป็นเวียนหัว หนูเป็นวูบ ๆ หนูเป็นเวียน เวียน หนูเป็นตาลาย โอ้ย ข้อยละเมื่อยนำมัน มันเห็นแอนเป็นมันละ ละคือ มันเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าวิตกกังวลน่ะเนาะ แบบเขาเรียก Panic ก็ไม่ใช่ ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไร
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่ panic เป็นวิตกกังวล เป็นเห็นเขาเฮ็ดเป็นแล้วก็สิ คือสิเป็นน่ะนะ
อืม อืม
กินแล้วบ่ข้าวค่ะมาดาม
มันไม่อยากฟังเลยเมื่อเช้านี้ เสือโทรไปว่าย่าเป็นหนี้มันก็
กินแล้วบ่ข้าว
กินแล้วขาบ่ไหว
เลยไม่อยากฟังมันก็ปิดหัวเครื่องไว้เลย
นะ
มะเขือสี่หน่วยในจานค่ะ
กับข้าว
เก็บไว้ต้มซุปให้ป้าก็ได้เดะค่ะ
เออ
อ่อนอ่อนหนึ่งค่ะ
อ่อนๆ
เออเจ้าเก็บมาบอก
เออ นี่เก็บเอาอยู่หลังนี่นะนี่
เก็บไว้แล้วต้มซุปให้เลาก็ยังได้
ป๊าด ว่าจะผัดเลยไม่ได้ผัดบ่
อืมมวยขอบมัน
แค่หัวเดียวจะผ่านเองมีอีกหลายหัว
เหลือเยอะ
ย่าที่เฮ็ดหยังกินตำแจ่วกับลวกผักอ๋อตำแจ่วกับลวกผักแล้วกินหยังแล้วคอยกินแกงปลากระป๋องมันตักไปกินได้เด้อนี่แกงปลากระป๋องนี่ในหม้อ
หืมแกงอะไรนะ
แกงปลากระป๋อง
ใส่อะไร
ใส่ผักนี่เด้นี่มาเอาในเสือ
แกงปลากระป๋อง
จ้า
อืมมาถึง
แกงปลากระป๋องไปเอามากินไหมแกงปลากระป๋องไม่เคยกินกินแล้วเด้อ
โอ้โห ของหวาน
เขาไม่ได้กินข้าวเขากินเส้นกัน
กินเส้น
เคยกินแต่ผัดปลากระป๋อง
จะเอาไหมล่ะจะเอาเทไปให้
เนี่ยอันนี้นะ เอาไว้คลุกผักอันนั้นให้ อันนี้ทิ้งไปเลย
ไม่มีแล้ว
กินอยู่บอกกินอยู่บอกประดาเรามาให้
ก็หมานี่
แกงปลากระป๋องนั่น
มันทำไมมันงงงงงของหวานนี่กินได้หรือยัง
ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องตัก
กินได้แล้วกินโลด
กินเลย
เบิ้ลของหวานบ่
ทายซิว่าอนาคตเพลงนี้มันจะติดไหม
หมดแล้ว
งานติดเบิดนะ
แล้วก็เราเสียตังค์ซื้อมันแพง
อันต้มมันนะว่าป้าให้บ้านนี้เจ้าคือบอกมากินค่ะ
ต้มเลี้ยงบ่
บ่แม่นต้ม
เอ้าทำไมป้าดามาถึงนี่เร็วแท้
ผักอันนั้น
อุ้ยคนไวเนาะ
เออเห็นขี่รถไปมาไปมามาถึงนี่แล้ว
นะคะสีแก้วหมวกมันแดดฮ้อน ตอนแรกมันหนาวคือฝนสิตก
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยแดดฮ้อนแล้วก็
เสือกินแซ่บ
เอาหมวก ของหวานของหวาน
โอ้ย
อุ้ยหอมหอม
อ้าว ที่ได้ถุงไก่ไอ้ไอ้ไอ้นั่นของข่อยอะนะ
อืม
อหย่างวะ ซื้ออันนั้นมา อะไรที่เขามายองเนส
คืออะไร
สี่สี่สิบบาท
ต้มเล้งบ่ยาก
จะมากินนี่นี่เหรอ
หึ
ต้มไม่ได้ต้มเล้งต้มนะ
กินสลัดเหรอ
มายองเนส
ต้มอะไรนะต้มผัก ต้มจืดบ่
เรียกไส้กรอก ไม่ได้ใช่น้ำปลาร้า
ไหนมาดูที่หน้าตาของปลาไอ้แกงปลากระป๋อง
แกงปลากระป๋องบ่เดี๋ยวไปเอามาให้
<laughs> เก่งปลากระป๋อง
แล้วจะกินอะไร
ของหวาน
ก็ของหวานไงนี่
อ๋อ
กินให้อ้วนเด้อปะดา
เออพ่อก็จะกินให้อ้วนเลย
ค่อยจิดมเอาถ้วยเจ้าก็พอดอก
อืม
ก็ว่าเป็นตาเลือดตูน
ค่อยบ่กิน
มาดูมาดูมาดามนะมาดูมา
ค่อยบ่กิน
คือ
แต่
โชว์หน่อย
ว่าเป็นตาเลือด
ค่อยสิดมเอา
มาดาม
ตูนแท
ขั้น
มาดาม้นั่งฝั่งนู้นสิ
เออ
ถ้ามาดามนั่งกับเสือดูสิมาดามน่ะ
โอ้โห มาดามคนใหม่ป่ะนี่
อืม
แมน
แซงแล้วแซงมาดามตำแล้ว
เปิดตัวมาดามคนใหม่แล้วตอนนี้ มาดามคนใหม่เปิดตัวเร็วๆนี้
อือหือ ไม่ต้องเอาเยอะนะแค่ชิมเฉย
จ้า
อืม
ไอ้วิวมันมาตั้งแต่ก็เมื่อวาน
ไม่ต้องเอาเยอะเทให้หมดหม้อเลย
ว่าแม่สิเป็นมาดาม
ๆอืม
ไอ้วิวว่าไหวบ่แม่ว่าติ
ไหนจิ้มแจ่วดูสิบรอกโคลีจิ้มแจ่วคุณผู้ชมมิติใหม่ ว่าเยอะเกิน นี่
เอ้าเสือไม่เคยกินบ่บรอกโคลีจิ้มแจ่วอ่ะ
อืม อืม
แซ่บแล้ว
ก็จะกินกับ หมูกรอบ
อืม
โปก็ตามหากันไม่ได้นะปุ๊
แค่เห็นก็น่า
อย่าไปยาก
อืม
กินแล้วเนาะ
อะไรก็ซื้อหมูสามชั้นมาแล้วก็ทำเอาเลยแหละ
เอาเวลาไหนเวลาตัดผมยังไม่มีเลยเนี่ย
อืม
อ่ะ แกงปลากระป๋อง
ว้าว
ตาสวดเลยเหรอ
อืม
มาดาม หมวกแว่นอะโอ้โหดู
อ๋อถอดก่อนนะเวลากิน
อ๋อลืมลืมเอาลืมเอาลืมเอาออก
เออ
ไม่เตรียมตัว
เมื่อวานหนูดูอาภาพรนะย่าหมวกเหมือนย่าที่ไอเอ็มพรซื้อให้เลยใส่เป็นเลือกตั้งอ่ะ
อืม
เหรอ
เออเหมือนกันเลยสีก็คล้ายๆกัน
เตรียมตัวจะไปกันแดดกันลมลมมันแรงมันแสบตา
สิไปสิไร
อืม
เอ้าก็รดน้ำต้นไม้แล้วเนาะ วันนี้จะไปรดบ้านป้าอ้วนเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้รด
เตรียมความพร้อม
ก็รดแล้วต้นโมกก็รดแล้ว ตอนเช้าตั้งแต่ตีสี่พุ่นน่ะ
ปลากระป๋องเนี่ยหมดอายุหรือยัง
อ๋อไม่ได้อ่านเลยนะ
นานไม่ได้อ่านอีก
ไม่ได้อ่านเลยนะว่าหมดอายุหรือยัง
อืม
เพราะวันยังอยู่ในไทยวันนี้ที่อะไรวะ
ไปแล้ววันนี้น่าจะเดินทางแล้วแหละ
ไปแล้วเหรอ อ๋อกินอิ่มปุ๊บเดินทางเลยใช่ไหม
เออ
อืมป้าอ้วนจะเดินทางกลับแล้วบ่
เพราะว่าวันนี้วันที่เก้าแล้ว
จะเดินทางกลับแล้วบ่
จะกลับแล้ว
ไม่เมื่อวานที่เห็นแกเลี้ยง
โอ้
ใช่
เออ
ขอให้ป้าอ้วนเดินทางปลอดภัยนะคะมาเด้อ
หัวหา เลี้ยงไอ้ร้านอาหารอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้กรุงเทพเลย
กินของหวานค่ะ
เอออยู่กรุงเทพแล้วก็พวกพี่ปุ้ยพี
กำลังจะไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ไปใส่ปุ๋ยด้วย
อืม โห
อื ม
Safe flight นะครับป้าอ้วน
น่ากินมาก
safe flight
เหรอ
พูดที่ safe flight
อื
safe flight
ม
เฮ้ยหัดไว้นะ
ลุงเสือมากินของหวานลุงเสือ
ค่อยไปแล้วกันละที
ลุงเสือแกไม่มีหมองนั่งแก อยู่แกไปนั่งตรงนั้นเย็นเย็น
ถ้าเกิดฝรั่งมาแล้วคุยด้วยแล้วเราจะคุยเป็นไหมเนี่ย สอนด้วยนะเสือ
อ้าวก็เอาหนังสือมาเปิดเด้
ภาษาอังกฤษวันละคำนะสอนด้วยนะ
อืม
เอาห้าคำเลย
เออเอา
ภาษาอังกฤษยากกว่าทำหน้าปกอีก
ไม่
หน้าปกง่ายๆยัง
ห้าคำนะมันจำไม่ได้ วันละคำนี้ก็ขอให้จำได้เถอะ
อ่ะ
เอาสวัสดีตอนเช้าสวัสดีกลางวันสวัสดีตอนเย็นก็บอก
อ่ะเออสวัสดีตอนเช้าก่อนอ่ะเสือ
เออ สวัสดีตอนเช้าว่ายังไงเสือ
เสือเร็ว
Good
เอ
นะ
morning
ว้า
อย่าเห็นไหมเรื่องไหม
ว มาดามคนใหม่ที่พูดได้แล้ว
เก่งแท
เฮลั่นแล้วทุก
้
อ้าว
คนจะฝึกเป็นมาดามกันหมดทุกคนแล้วตอนนี้
เราต้องไม่น้อย